สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอลาบปลาดุกครับ ทำเองง่ายๆ ได้รสชาติที่อร่อยถูกใจ และยังได้เรื่องของความสะอาดด้วยครับ วันนี้เราใช้ปลาดุกย่างหนึ่งตัวครับ ข่าอ่อนสับ พริกป่น น้ำปลา น้ำมะนาว ข้าวคั่ว และน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ หอมแดง พริกขี้หนู ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ผักชีใบสะระแหน่ ปลาดุกย่างเลือกแกะเอาแต่เนื้อครับ สะดวกวิธีไหนก็ตามถนัดเลยนะครับ ชิมรสชาติก่อนนะครับ จะได้เป็นแนวทางในการปรุงรสต่อไป แกะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ นำไปสับต่อให้ละเอียดพอประมาณครับ เนื้อปลาดุกหลังจากสับแล้วครับ เปิดเตานำปลาดุกลงไปคั่ว เติมน้ำเล็กน้อยใช้ไฟปานกลางครับ การคั่วก็จะช่วยในเรื่องของความสะอาดและเนื้อของปลาดุกก็จะฟูขึ้นครับ ใส่ข่าอ่อนสับสองช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันจนหอม ตอนนี้เราก็ปิดเตาได้แล้วครับ เติมพริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่อยๆปรุงรสครับ ดูรสชาติปลาดุกย่างเป็นหลัก ใส่หอมแดงต้นหอมผักชีฝรั่งและผักชี ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็จัดใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยครับ รับประทานกับผักตามชอบเลยครับ โรยด้วยพริกขี้หนูซอยและใบสะระแหน่ ลาบปลาดุกของเรารสชาติแบบทานง่ายๆอร่อยครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ